เราเริ่มรู้จักเมสันจูเนียร์ตอนเขาอายุประมาณ หก ขวบ เขาเป็นเด็กขี้สงสัย นิ่ง ๆ คิดคิดๆมีพี่สาวชื่อสมันธาพูดมาก ร้องเพลงบริตนีย์สเปียร์สตลอด แม่โอลิเวีย เป็นคนเข้มแข็งแต่ล้าๆ เพราะต้องเลี้ยงลูกสองคนคนเดียว พ่อเมสันซีเนียร์ไม่ได้อยู่ด้วย แต่พอมาเจอทีก็แบบ พ่อสายติดติดๆขับรถเปิดเพลงร็อก พาไปเล่นสนุก ฉากน่ารัก ตอนที่พ่อพาไปเที่ยว แล้วถามลูกว่า you know the Beatles แล้วพยายามแต่งเรื่องว่า Beatles มี The Black Album ด้วย เด็กงง พ่อขำเอง แม่อยากให้ลูกมีชีวิตดีขึ้น เธอพาเมซอนกับสมันธาย้ายเมือง เพื่อไปเรียนมหาลัย เธอหวังว่าจะได้งานดีๆ มีชีวิตมั่นคง แต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายเลย แม่แต่งงานใหม่กับอาจารย์มหาลัย ตอนแรกเหมือนจะดีนะ แต่พอเวลาผ่านไป เขาเริ่มเป็นคนติดเหล้า อารมณ์ร้าย ใช้ความรุนแรงแบบควบคุมไม่ได้ มีฉากหนึ่งที่แม่โดนสามีตะโกนด่า เด็กๆวิ่งหลบอยู่ในห้องน้ำ แล้วแม่ก็พาลูกหนีออกจากบ้านเลย ตอนนั้นเมซันยังเด็กอยู่ แต่นิ่งมาก และเรารู้เลยว่า เขารู้สึกทุกอย่าง เมซันเข้าโรงเรียนใหม่ หน้าเริ่มเปลี่ยน โตขึ้นแบบเห็นชัด หนังถ่ายจริง สิบสอง ปี เด็กโตขึ้นให้เห็นเลย เขาเริ่มสนใจกล้อง ฟิล์ม ศิลปะ และโลกภายนอกที่ไม่ใช่แค่บ้าน พ่อยังมาหาเรื่อยๆ แล้วมีฉากอบอุ่นมาก ตอนพ่อสอนลูกขับรถ พาไปซื้อกีตาร์หรือคุยเรื่องการเมืองแบบงงๆ